สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับในเนื้อหาตอนนี้นะครับ ก็มารายงาน on chain analysis นะครับจาก Glassnode นะครับอ่ะโอเคมาตัว on chain หน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ขึ้นไปเช็คที่ 23,000แล้วก็ตกลงมาที่ 22,000นะเนี่ยแท่งแดงยาวกี่เมตรไม่รู้นะ ใครเห็นก็ว่าตายแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ถ้าดูจากตัว global chart นิดหนึ่งเลยว่าตอนนี้เงินมันไหลออกนิดหน่อยนะ ถ้าซูมเข้าไปสักY to date สิเราจะพอเห็นภาพว่ายังอยู่ที่1 trillion เนาะคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันขึ้นไปเกิน 1.1 trillion นะ แต่ตอนนี้ก็ดูsideway อยู่แถวนี้แหละนะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีต้นปีนี่ยังไม่ถึงยังไม่แตะ1 trillion นะ ต้นปีมันอยู่ที่ประมาณสัก 800 นะฮะ ประมาณ 800 แล้วก็ขึ้นมาอยู่เหนือ1 trillion ได้ประมาณสักเนี่ยวันที่ 23 Jan นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยัง sideway อยู่แถวนี้แหละนะ ถ้าดูสัดส่วนของ dominant นะครับ คนมาถือ Bitcoin กันมากขึ้นนะ ขึ้นมา 42.21%นะครับ แล้วก็สัดส่วนของเหรียญอื่นลดลงอย่างเช่น USDT นะ เห็นชัดเจนเลย US ดอลลาร์เนี่ยลง โทษทีมองไม่เห็นกันใช่ไหมแหมอึ๊บ เห็นไหมไม่เห็นอีก taskbar บัง ตรงนี้น่าจะเห็นละ เนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหม 12%นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสีเขียวๆ คือ Tether เนี่ยลดลง 6.98 นะครับ ถ้าดูก่อนหน้านี้เนี่ย Tether มันจะอยู่ประมาณ 8.33 เนาะ ก็เงินจาก Tether เนี่ยไหลเข้าไปใน คือ stable coin แหละ ไหลเข้าไปใน Bitcoin เนาะ แล้วก็มีไหลเข้าไปใน altcoin บางส่วนด้วย เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้นะ Other เนี่ยประมาณ 15.35 ใช่ไหม แล้วก็มันขึ้นมาประมาณสัก 17.49 นะ ก็หมุนๆกันประมาณนี้นะมาดูรายงานของ on chain นิดหนึ่งนะครับ ในรายงาน on chain เนี่ยเขาพูดถึง market off the cost basis นะครับ market reject off the cost basis ก็คือมันไม่สนใจพื้นฐานของราคาแล้ว <laughs> มันลงต่ำกว่าไอ้ตรงพื้นฐานของราคาประมาณนั้นนะ ก็นะถ้าดูจากตรงนี้ของสัปดาห์ที่ผ่านมา คือรายงานนี้มันออกประมาณวันจันทร์นะ ก็คือข้อมูลเป็นของอาทิตย์ที่แล้ว ผมว่าอ่านมาพูดก็ lag ไปไม่เยอะนะ lag ไปไม่เยอะ ก็จะสังเกตว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวราคาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันแกว่งอยู่เนี่ยเห็นไหม23,000เนาะแล้วก็แท่งยาวๆลงมาเลยเนี่ยอยู่ที่ 22,000ก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 22,000นะครับเขาบอกว่า market contest the cost basis นะครับ ซึ่ง cost basis เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ส่วนที่เขาบอกนะ ก็คือดูจากตัวที่เป็น ราคาที่เขาซื้อนั่นแหละนะราคาที่เขาซื้อ realized price ของ supply นะ คนที่เป็น young coin ก็คือมันเพิ่งเปลี่ยนมืออายุปกติเนี่ยก็คือไม่เกิน 6 เดือนเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ 21,000ฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น old supply เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23,000 ซึ่งอันนี้แหละมันจะเห็นว่า ไม่สนใจเลยนะว่าราคาต้นทุนของคนที่ถือยาวอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะไม่สนใจเลยครับ reject ครับต่ำลงมากว่า 23,000นะครับก็คือลงมาถึง 22,000 แล้วก็ถ้าดู Market Realized Price เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 19,000 นะ ถ้าดูจากทางนี้เห็นไหม Young and Old Coin Basis เนาะก็เนี่ยราคาเนี่ย มันต่ำลงมา กว่าไอราคาทั้ง 3 เส้น ซึ่งมันจะมีเนี่ย Young Coin Young Supply Average Price เนี่ยเส้นสีแดง แล้วก็จะมี Old Supply Realized Price เนาะเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสีส้ม ที่เป็น BTC Realized Price นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันเป็นแถบ E สีม่วงๆที่เขาไล่เนี่ย ก็คือ Spot Price เนี่ยต่ำกว่า 3 เส้นนี้ คือช่วงที่ Spot Price คือราคาใน Exchange เนี่ย ราคาในตลาด Spot เนี่ย มันต่ำลงมามากกว่า ตัวราคา 3 เส้นนี้ มันจะมีช่วงที่แบบ bottom อ่ะช่วงเนี้ยเนี่ย bottom ตอนช่วงปี 2015 ปี 2019 นะ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า มัน ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็คือจะขึ้นต่อหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เนาะ เออ คือแหมกราฟนี่มันแบบมัน lead ให้เราคิดแบบนั้นได้ แต่ว่าถ้าเราไปดูในช่วงแรกในตลาดหมีรอบโน้นเนี่ยปี 2015 เราเห็นไหม มันขึ้นไปเกินเส้นสีแดงกับเส้นสีส้มนะ แล้วมันก็กลับลงมา under ทั้ง 3 เส้น อยู่นะ มันมีโอกาสนะ เออ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะ คือณตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวกราฟเนี้ยมันจะมีประมาณ ตรงเนี้ย165 วันเนาะ ตรงนี้ 165 วัน คือมันวงตรงเนี้ยเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยเฮ้ย มันพ้นเส้นสีแดงก็คือ Young Realized Price กับเส้นสี จริงๆ เส้น 3 เส้นเลยด้วยซ้ำ เนาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ O Realized Price ด้วยขึ้นไปเกิน 23,000นะ แต่ว่ามันตอนนี้มันกลับออกมาแล้วล่ะ แต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันดีดขึ้นไปเกิน 2 เส้นนี้ละ เกิน 2 เส้นนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว คือจริงๆ ถ้าดูจากเทรนเนี่ยมันก็เป็นไปได้แหละว่าจะไปแบบนี้เลย หรือ มันจะมีโอกาสที่มันกลับเข้ามาอีหลอบเดิมอยู่นะอันนี้ นะก็ พูดถึงเรื่อง cost basis เนาะ โอเค ต่อมาถ้าดูจากกราฟนี้เนี่ยเขาพูดถึงwhale กับ Exchange นะครับ ก็คือปลาวาฬเนี่ยที่มีการปล่อยของ เอาของเข้าเอาของออกแล้วกัน กับ ความสัมพันธ์ของ Exchange เนาะซึ่งมันจะมีตัวที่เป็น Net Flow นะครับ Net Flow เนี่ยก็คือ เดี๋ยวนะ มันจะมีสี แดงก็คือเป็น Whale Withdraw นะครับ สีแดงเนี่ยก็คือปลาวาฬ วาฬเนี่ยเขาถอนออกนะครับ แล้วก็ อันนี้เส้นสีแดงเนาะ แล้วก็จะมี เส้นสี เหลือง วาฬถอนออกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนั้นยาวมาจากปี 2017 นะฮะ เส้นสีแดงมันปี 2018 บวก แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเป็นปี 2020 สังเกตตัวเส้นนี้มันจะเริ่มสตาร์ตตามปีเนาะ แล้วก็มาพลอตร่วมกันนะ แล้วก็มันจะเจอว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก ช่วงเส้นสีแดงก็คือช่วงปี 2019 นะครับ ที่เป็น realize น่าจะเป็น realize price อ่ะ realize price ใช่ แล้วก็ ถ้าดูจากปี 2020 เนี่ย realize price ของ วาฬเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 เลยนะเออ ส่วนที่เป็นปี 2017 ที่ถือมายาวแล้วเนี่ย realize price จะอยู่ที่ประมาณสัก 18,000 นะครับ แล้วก็ ที่เขาตีกรอบเส้นประๆเนี่ย มันจะทำให้เห็น การ spike ของไอเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนพอสเส้น สีแดงกับเส้นสีเขียวเนี่ย มันเป็นการขยับของ มันเป็นการขยับของตัว exchange นะที่มีการ deposit กับที่มีการ withdraw นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อันเนี้ยผม ดูแล้วเนี่ย คือยังไม่เข้าใจความสัมพันธ์มันเหมือนกัน แต่ว่าพอเห็นภาพตรงนี้ว่า ถ้าเราเอาตัว unrealized profit ไปหาร คือเอา profit กับ loss เนี่ยมาหารกัน unrealized คือ มันยังไม่ขายนะ คือมันเป็นการขาดทุนหรือกำไร แต่มันยังแช่อยู่ในกระเป๋าของเขาอยู่นั่นแหละ เอามาหารกันมันจะเป็นสัดส่วนใช่ไหม ทีนี้เนี่ยพอเอามาหารกันเป็นสัดส่วนเนี่ย มันก็จะได้เป็น กราฟ สีตรงนี้ สีเทาๆตรงนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยพอราคามันขึ้นเนี่ยสัดส่วนของคนที่ได้กำไรเนี่ยมีอยู่ในแดนบวกคือคนได้กำไรสูงกว่า ก่อนหน้านี้ถ้าดูจากเส้นทึบๆตรงนี้ตอนที่ราคามันตกๆเนี่ย ตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ในแดนลบแปลว่ากลุ่มพวกนี้มันคือขาดทุนใช่ไหม ทีนี้มันจะมีเส้นสีส้มๆตรงนี้เขาเรียก ANUPL คือการ adjust นะครับทีนี้ adjust มาจากอะไรเท่าที่ผมเข้าใจคือ adjust มาจากตัวด้านล่างนี้ฮะคือเขาบอกว่ามันจะต้องเอาคนที่ทำเหมือนคีย์หายหักออกไปจากตัวนี้ด้วยนะครับการที่ เอาคนที่ทำคีย์หายหักออกไปจากนี้ก็คือเขาดูว่าถ้ามันไม่มี movement เกิน 7 ปีเขา assume ว่าไอ้พวกนี้มันทำ private key หายไปแล้วล่ะหรือมัน loss ไปแล้วกระเป๋าเนี้ยควรจะตัดออกไม่เอามาคิด profit and loss อันนี้ก็เป็นหลักคิดของมันนะมันทำให้พอตัด adjust ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่กำไร หายออกไปเลยนะครับคนที่ขาดทุนเยอะเลยเนี่ยตรงสีส้มๆเนี่ยเห็นปะยังอยู่ในแดนลบอยู่เลยเพราะนั้น ตอนนี้ถ้าเรา adjust ตัว profit and loss ratio ของกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยยังขาดทุนอยู่นะ ทีนี้ถ้ามาดูจากตัว transfer volume momentum เนี่ยเราจะเห็นว่าเทรนด์ของการ transfer Bitcoin เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะ จากช่วงต้นปีเนี่ยมันขึ้นมาก็จริงๆถ้าดูจากราคาก็พอเห็นภาพเนาะว่าโอเคคนน่าจะโอนเข้าโอนออกไปขายไปทำกำไรอะไรกันก็ว่าไปนะ ก็ถ้าดูจากตัว300เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเป็น moving average 365 วันส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็น30 วันก็คือ 1 เดือนนะครับทีนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นจุดที่มันตัดกันตรงนี้แหละนะจุดที่มันตัดกันตรงนี้ว่า ตอนนี้เนี่ย เส้นสีน้ำเงินอยู่เหนือเส้นสีแดงแล้วเห็นไหม จากตรงนี้นะ ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือ exchange volume momentum นะครับตัว exchange volume momentum เนี่ยเขาพูดถึง exchange ที่มันเป็น inflow กับ outflow นะเอามาเขาใช้คำว่า inflow slash outflow ก็คือเอามาหารกันเป็น สัดส่วนใช่ไหม อ๋อ combine เอามารวมกันฮะ แล้วก็พอเอามารวมกันเนี่ยดูจากตัวเส้นเขาใช้เหมือนกันก็คือเอา average เอา 1 ปีกับ 1 เดือนเนี่ยมาพลอตดูเนาะก็จะเห็นภาพคล้ายๆกันว่าตอนนี้โมเมนตัมเนี่ย มันก็ขึ้นแหละแต่ยังไม่ขึ้นไปอยู่เหนือ315 วันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเห็นไหม มันเทรนขาขึ้นแต่ยังไม่ไปตัดนะถ้าเราดูจากตรงนี้เอาดูอย่างนี้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเส้นสีแดงเนี่ย ตัด ลงมาอยู่ใต้เส้นถ้าเส้นสีน้ำเงินตัดลงมาอยู่ใต้เส้นสีแดงเนี่ยเราดูว่าเทรนด์มันคือตลาดหมีไงตลาด bull นะขาขึ้น ถ้าเส้นสีแดงลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินมันก็คือเทรนด์ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นตลาดหมีนะตลาดขาลง คือพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุตินะเราจะ accumulate เราดูจากนี้ก็ได้นะครับถ้าช่วงนี้คือช่วงสะสม ถ้าช่วงนี้เส้นสีแดงขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเราตีว่ามันคือช่วงที่เราทยอย ปล่อยของเนาะ เหมือนกันเราจะเอาอันนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่นี่เป็น volume ของ Exchange Momentum นะ ตรงนี้จะเป็น โอเค กราฟนี้ผมไม่เข้าใจ อธิบายไปก็งง Short term supply in profit อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือคนที่ถือ short term แล้วก็เริ่มมาได้กำไรใช่ไหม ตรงนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 15%ละใช่ไหม 15%แล้วก็ short term holder volume to exchange ก็ไม่มีอะไรก็ดูว่า short term holder มันมีการโอนเข้ามาที่ exchange อ่ะนี่ไม่ได้บอกอะไรมาก อ่ะ conclusion สรุปนะครับ Bitcoin economy เนี่ย often react not only level widely observed in traditional technical analysis but also the psychological cost basis เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงตลาดของ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้แบบตอบสนองกับเรื่องของการวิเคราะห์ในแบบเทคนิคแบบเดิมๆเหมือนกันนะ มันมีเรื่องของจิตวิทยาอย่างเช่นราคาต้นทุนด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เลยเอามาใน various investor cohorts printed on chain นะ This take place not only with respect of the realized price and also regarding to degree of profit and loss in their supply เขาก็บอกว่าเอา คือเขาก็เอาปัจจัยเรื่องของตัว profit and loss เนี่ยมาดูด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะมีกลุ่มนักลงทุนที่เขาเนี่ยก็ให้เขาเรียกเหมือนกับพิจารณาจากตัวที่เป็น cost profit and loss เหมือนกันนะ profit and loss ratio เนาะ โอเคเขาบอกว่า well that has been active since cycle bottom we have seen the initial wave of the capital inflow into the space observable through the profit taking. However, this capital wave is still infant in the scale. คือมันมีเขาบอกว่ามันมี wave ของกระแสเงินสดที่มันเข้ามาเนาะเขาพูดถึงตัว whale ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน for market lens มันอยู่ในช่วง transition phase ที่เขาบอกนะ bounded above the realized price and other supply also the average ปลาวาฬที่มีการ active ตั้งแต่ช่วงที่มันเป็นคือช่วงปี 2018 ที่มันอยู่ที่ bottom อ่ะเริ่มมีการขยับใช่ไหมอ่ะก็จะเห็น initial wave แล้วแต่มันยังเพิ่งเริ่มที่จะก่อตัวเนาะยังไม่ได้มีอะไรมาอันนี้อย่าเชื่อทั้งหมดเนาะเราเอาไปเป็นตัวประกอบการพิจารณาแล้วกัน โอเค ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังไงขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนก็เชิญได้เลยนะครับนะฮะสมัครสมาชิก member ได้เลย 35 บาทเท่านั้นสำหรับ member ระดับกุ้งฝอยนะครับ ถือว่าเลี้ยงกาแฟผม 1 แก้วแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ